สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสบส.คุยข่าวรู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจรอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุขออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอ็น เอส ที วี ดอท ที วี และสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับผ่าน YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับ สำหรับข่าวแรกวันนี้ครับคุณผู้ชมกรมสบส.ติดตามเยี่ยมเสริมพลังการดำเนินงานอสม.ต้นแบบสร้างสุขภาพและถอดบทเรียนการดำเนินงานตำบลจัดการคุณภาพชีวิตจังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์พัฒนาการสาธารณสุขมูลฐานภาคกลางจังหวัดชลบุรีจัดประชุมเชิงปฏิบัติการถอดบทเรียนการดำเนินงานสุขภาพภาคประชาชนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับติดตามเยี่ยมเสริมพลังการดำเนินงานองค์กรอสม.ต้นแบบสร้างสุขภาพและถอดบทเรียนการดำเนินงานตำบลจัดการคุณภาพชีวิตในพื้นที่ จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับพบว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จได้แก่ความเข้าใจร่วมกันในการปฏิบัติงานเพื่อนำไปสู่จุดมุ่งหวังเดียวกันนะครับทำให้เกิดการร่วมมือร่วมใจและเต็มใจในการปฏิบัติงานการมีรูปแบบการทำงานที่เป็นระบบแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนนะครับมีบุคลากรเครือข่ายแกนนำที่เข้มแข็งและการแก้ไขปัญหาโดยชุมชนส่งผลให้คนในชุมชนนะครับมีความสุขทั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรในพื้นที่มาให้ความรู้โดยผู้เข้าร่วมประชุมและแลกเปลี่ยนนะครับเรียนรู้ประกอบด้วยผู้รับผิดชอบงานสุขภาพภาคประชาชนระดับจังหวัดอำเภอตำบลผู้นำชุมชนและผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าคอยณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองขานางตำบลท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับ สำหรับข่าวต่อไปนะครับกระทรวงสาธารณสุขห่วงใยบุตรหลานแนะตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยรถรับส่งนักเรียน กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคนะครับเผยสถิติอุบัติเหตุทางถนนรถรับส่งนักเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมเกิดอุบัติเหตุ ยี่สิบเจ็ด ครั้งบาดเจ็บเข้ารับการรักษา สี่ร้อยแปดสิบห้า รายและเสียชีวิต สอง รายโดยเน้นย้ำโรงเรียนสถานศึกษาตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยของรถรับส่งนักเรียนดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งต้องผ่านการรับรองจากโรงเรียนหรือสถานศึกษา สอง ต้องได้รับมาตรฐานจากตามที่กรมการขนส่งทางบกกำหนด สาม นำรถเข้ารับเข้าตรวจสอบ ขอไปครับนำรถเข้าตรวจสภาพณสำนักงานขนส่งจังหวัดที่โรงเรียนหรือสถานศึกษาตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ซึ่งจะได้รับอนุญาตภาคเรียนละหนึ่งครั้งสำหรับแนวทางปฏิบัติในการอนุญาตให้ใช้รถรับจ้างรับส่งนักเรียนนะครับมีดังนี้ครับข้อที่หนึ่งรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกินเจ็ดคนแต่ไม่เกินสิบสองคนมาตรการรถสองแถวหรือรถตู้พร้อมติดสัญญาณไฟสีเหลืองและป้ายรถโรงเรียนข้อที่สองที่นั่งผู้โดยสารต้องยึดแน่นและต้องไม่มีพื้นที่สำหรับนักเรียนยืนพร้อมเครื่องมือนะครับกรณีฉุกเฉินด้วยข้อที่สามรถละสองแถวต้องมีประตูและที่กั้นป้องกันนักเรียนตกนะครับข้อที่สี่รถตู้ต้องจัดวางที่นั่งเป็นแถวตอนตามความกว้างของตัวรถเท่านั้นทั้งนี้ครับหากฝ่าฝืนสั่งจะสั่งเพิกถอนหนังสืออนุญาตให้ใช้รถทันทีไม่สามารถขอได้อีกจนกว่าจะพ้นหนึ่งปีโดยขอให้โรงเรียนสถานศึกษาครับตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยของรถรับส่งนักเรียนอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับในแวดวงของสาธารณสุขครับท่านสามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้นะครับรายการสบส.คุ้ยข่าวได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี และสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับสำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีพร้อมทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ